โนบุคัตสึกับคนของเขาไม่ไว้ชีวิตใคร
เรามีวิธีกำจัดความมืดมิด หนทางแห่งนักรบ เปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไร้จุดสิ้นสุด ที่เริ่มจาก ธารเล็กๆ นักรบผู้หนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางสมรภูมิ ในขณะที่อีกคนอยู่ในเงามืด ผลักดันด้วยความแค้น
ข้ามีหนี้ที่ต้องชำระ
ผูกพันด้วยสายเลือด
ไม่มีผู้ใดหยุดยั้งเราได้
ปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาวะ และให้ดาบของเจ้า เป็นส่วนหนึ่ง ของจิตวิญญาณ จงจำไว้ว่า ยุติธรรม กำเนิดจาก เงามืด
Assassin's Creed Shadows วางจำหน่ายแล้ว